สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้เนี่ยเราจะไปชมนะครับ พระสมเด็จ กรุวัดสตือนะครับที่เป็นพิมพ์ทรงพิเศษนะครับก็คือเป็นทรง ที่เราส่วนใหญ่คุ้นเคยว่าทรงยอดขุนพลนะครับหรืออีกที่น่าจะให้เข้าใจตรงกันคือเป็นธรรมเจดีย์ที่เป็นลักษณะแบบนะครับจุฬามณีเจดีย์ซึ่งผมเคยนะครับทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะครับคราวนี้นะครับก่อนที่จะไปชมกันนะครับต้องบอกว่าคลิปที่ผ่านมานะครับเป็นคลิปที่เรียกว่าเป็นบุญตาของผมมากนะครับแล้วก็เป็น โอกาสที่ดีของท่านนะครับที่ผู้ที่ครอบครองไว้นะครับจีวรที่มีการนะครับเขียนชื่อสมเด็จพระจารย์โตนะครับพร้อมกับห่อพระสมเด็จทั้งเก้านะครับได้เอามาตรวจนะครับได้เอามาเผยแพร่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการที่เราเจอพระนะครับไม่ว่าจะเก็บอยู่ในกรุใน โกศในที่ใดก็ตามที่มีการสืบทอดมาเนี่ยสิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับตั้งสติ อย่าพึ่ง ปฏิเสธหรืออย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆดูนะครับสิ่งที่ผมทำให้ท่านดูคือค่อยๆดูหลักฐานนะครับแล้วก็มีโอกาสนำมาตรวจนำมาพิสูจน์นะครับต้องบอกว่า พระนะครับเวลาเจอเนี่ยง่ายสุดครับกระบวนการที่เราทำเป็น ไอ เอส โอ แล้วเนี่ยนะครับก็คือไม่ได้ว่าต้องจำกัดที่เฮ้ยเดี๋ยวต้องให้อาจารย์โจ๊กมาดูนะ ต้องให้คนนั้นคนนี้มาดู ผมแนะนำนะครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ข้อมูลทางประวัติศาสตร์หลักของสถิติการตรวจนะครับพระนะครับที่มีทั้งหมดมารวบรวมทำเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ แล้วก็ทุกคนสามารถมาใช้ lab ในอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานด้วย และอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานก็สอดคล้องกับ ไอ เอส โอ ที่ตรงหัวข้อก็คือ สำหรับนะครับตรวจรับรองพระสมเด็จนะครับแล้วก็วัตถุมงคลไทย อันนี้คือหลักการ พอมาถึงปุ๊บท่านจะเห็นได้ว่าพระเนี่ยก็จะมีการนะครับ ดูกล้องกำลังสูงนะครับดูว่ามีองค์ประกอบนะครับมวลสารที่สำคัญพระซุ้มกอกำแพงเพชรเห็นไหมครับไม่ได้ยากเลยนะครับ นะครับดู ดินหินหยกเขียวมีไหมผงตะไบทองตะไบเงินตะไบเงินก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กต่างๆนะครับที่ ผม ให้สมมุติบัญญัตินะครับตามตำราต่างๆว่าเช่นกลุ่มที่เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับเหล็กไหลไพดำนะกลุ่มที่เป็นเหล็กแร่เหล็กดำกลุ่มที่เป็นหินดินหยกเขียวทั้งหมดนะครับ ก็มีการดูมีการตรวจสอบดูเนื้อดูผิวลักษณะของผลึกนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าพระสมเด็จมีหลายเนื้อ ถ้าท่านดูคลิปมาถึงเจ็ดร้อยกว่าคลิปเนี่ยท่านจะพบว่าแต่ละเนื้อเนี่ยมีองค์ประกอบที่ไม่สำคัญการศึกษาเชิงอนุรักษ์จะต้องดูองค์ประกอบที่หลากหลายไม่ใช่ว่าเราดูแบบนี้ตรงนี้เรียกว่าแคลไซต์พอดูตรงนี้แล้วมันไม่มีเพราะเนื้อคนละแบบเก็บกันคนละแบบอยู่ด้วยสิ่งแวดล้อมคนละแบบเหตุต่างปัจจัยก็แตกต่างนี่คือหลักของพระพุทธศาสนา ต่อมานะครับในพระสมเด็จเนี่ยก็จะมี แร่เหล็กอยู่นะครับซึ่งเราสามารถทดสอบได้อันดับแรกคือใช้แม่เหล็กแรงสูง ซึ่งผมก็ทำมาเป็น สี่พันห้าร้อย เกานะครับซึ่งอันนี้ก็จะต้องมีเครื่องมือวัดนะครับย้ำในหลายๆคลิปมีการตรวจ หลายคนนะครับซื้ออันนี้ผมก็ใช้เป็นยุคแรกๆแต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยเราไม่ใช่โอ้โหเจออันนี้ได้เราก็ใช่พอเจอไม่ติดเราก็บอกไม่ใช่มันก็ต้องมาวัดครับว่าอันนี้ได้กี่เกาซึ่งไม่ถึง สี่พัน นะครับ แต่ว่าแรงดึงดูดเนี่ยมากกว่าเรียกว่าเยอะนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ แล้วเนี่ย พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่กระบวนการทาง ไอ เอส โอ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ต้องมาตรวจสอบ เห็นไหมครับเพราะว่าการที่ท่านเห็นทุกอุปกรณ์ที่เราได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เนี่ยเราต้องลงรายละเอียดนะครับ ต้องไปคาลิเบตต้องไปสอบเทียบทำทุกอย่างกว่าจะได้มานะครับแล้วข้อมูลเนี่ยเราก็มีการเก็บ นะครับต่างๆคราวนี้ ทดสอบแม่เหล็กท่านเห็นบางคนเห็นบอกเอ๊ะผมเอามือไปขยับหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าเวลาถ่ายคลิปเนี่ยหลังผมเนี่ยนะครับที่ เอส ดี Scan เนี่ยมีหลายท่านมาเป็นสักขีพยานดูอยู่ครับ ผมยิ่งผมทำอะไรนะครับให้ เหมือนกับเล่นโกลหรืออะไรที่พยายามอย่างที่บางท่านเข้าใจเนี่ยมันยิ่งทำให้คนที่เขาเข้ามาอยู่ในแลบเนี่ยยิ่งไม่เชื่อถือ นั่นสิ่งสำคัญที่สุดเราก็ทำให้ดูนะครับให้เห็นและทุกท่านก็สามารถพิสูจน์ได้ จากนั้นนะครับการใช้เครื่อง load ซึ่งพัฒนามาใหม่และอย่างที่บอกครับ Load Analyzer เนี่ยเราไม่ได้ทำเฉพาะตรวจพระสมเด็จพูดย้ำตลอดนะครับว่าตอนนี้เราสตาร์ทไปสู่ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ตรวจระดับสารปนเปื้อนและสารปนเปื้อนไม่พอไม่ใช่ว่าเรามีแค่เครื่องแล้วก็ตรวจ แต่เราตรวจเนี่ยนะครับเรารับรองให้กับคนอื่นด้วย สำหรับสินค้าที่จะใช้ในการส่งออกไปต่างประเทศ นี่คือก้าวที่สำคัญในเชิงวิทยาศาสตร์นะที่เราไปถึงจุดนั้นละ มันเราก็จะมาตรวจธาตุอะไรครับกลุ่มพระสมเด็จเรารู้แล้วว่ามีการผสมของดินมีผงเกสรนะครับมีธัญพืชต่างๆข้าวกล้วยเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เราจะเจอธาตุที่เรียกว่าซิลิคอน ก็จะมีสัดส่วนอยู่ให้เห็นนะครับ จากนั้นเรามีการตรวจ density ตรวจความถ่วงจำเพาะความถ่วงจำเพาะนะครับใครที่ตามคลิปมาตั้งแต่แรกๆจะทราบว่า เรามีการทำเปรียบเทียบนะครับไม่ว่าจะเป็น พระในรศร้อยสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับหรือพระที่ทำจากปูนปลาสเตอร์และปูนชนิดต่างๆปูนยาแนวปูนซีเมนต์ปูนทุกรูปแบบแล้วก็มาชั่งความถ่วงจำเพาะเราก็พบว่ามีค่าที่อยู่ในอีกค่าหนึ่งซึ่งแตกต่างจากกลุ่มพระสมเด็จ เห็นไหมครับพระที่สร้างยุคใหม่เราก็มาตรวจความถ่วงจำเพาะค่าก็เป็นอีกค่าหนึ่ง ฉะนั้นทั้งหมดนี้จึงเป็นการทำช่วงไม่ใช่ว่าเรา นะครับมาทำตารางช่วงต่างๆแล้วก็มากำหนดขึ้นเองซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเป็นกระบวนการที่ได้มาตรฐานด้วย เพราะฉะนั้นนะครับที่ผ่านมานะครับมีคนที่มีหีบจำนวนมากมายนะครับ ส่งมาตรวจ นะครับโดยที่ผมก็ไม่ได้เปิดเพราะว่าแล้วแต่เจ้าของเจ้าของบางคนไม่อยากให้เปิดเผยว่าเขามีหีบ ก็ไม่เป็นไรเราก็ตรวจเราก็องค์ไหนดีนะครับเราก็นำมานำเสนอแต่ส่วนใหญ่นะครับที่มาเนี่ยเราก็ถ้าส่งมาตรวจตามปกติเราก็ไม่ทราบเจ้าของอยู่แล้วนะครับมาทราบอีกทีหนึ่งก็ตอนมารับอย่างเช่นรอบที่ผ่านมาก็มารู้อีกทีตอนที่เขามารับว่าโอเคพี่เขานะครับมีโกศมีจีวรที่ห่ออยู่อ่ะบางเจ้ามาตรวจเสร็จก็บอกเออเนี่ยมีอยู่ในหีบแล้วค่อยมารู้ทีหลังนะครับและนี่แหละคือมาตรฐานของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับมี หลายคนเนี่ยเจอหีบนะครับก่อนที่จะไปดูพระเนี่ยผมจะพูดถึงบทสรุปนะครับก็คือทาง เอส ดี Scan เองเราไม่ได้ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าผมเองนี่ก็เป็นคนแรกๆนะครับที่ ออกมาพูดว่าพระสมเด็จมีจำนวนมากด้วยเหตุผลทางประวัติศาสตร์อะไรบ้าง บันทึกต่างๆนะครับมีทั้งในคลิปผมเองและมีทั้งในคลิปคุณไตรเทพไปย้อนดูได้นะครับเป็นคนแรกๆที่ออกมาพูด นอกจากนั้นนะครับเรื่องของการตรวจที่กล้องนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย ผมพยายามทำกระบวนการให้เป็น ไอ เอส โอ ในเชิงอนุรักษ์นะครับมันจะต้องไม่มาจบอยู่ที่ผม จะต้องไม่ใช่ว่าอาจารย์โจ๊กเท่านั้นดูแล้วบอกว่าใช่ จะต้องมีกระบวนการแล้วทุกคนเรียนรู้ได้ทุกคนเก็บไปใช้ได้ทุกคนนะผมย้ำนะเป็นครูของตัวเอง นี่คือ คือเป้าหมายและนี่คือสิ่งที่สำคัญ ที่อยากให้เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นมีพระจำนวนมากเสียงมากที่สุดคือมาใช้แลบเลยครับ มีกระบวนการที่ดีมีกระบวนการที่ถูกต้องและสามารถพิสูจน์ได้ อ้างอิงได้นะครับมีผลต่างๆให้เราได้สามารถรู้นะครับ แล้วตอนนี้ เอ ดี Scan กำลังก้าวนะครับและขยายไปสู่สาขาต่างๆนะครับในเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวท่านจะได้อีกสาขาหนึ่งนะครับตอนนี้ที่พัทยานะก็ฟอร์มตัวอยู่นะครับใกล้แล้วนะครับแล้วก็ยังมีที่ราชพฤกษ์นะครับแล้วเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปถ่ายทำกันนะครับขยายแต่ว่าแต่ละที่นั้นจะมีวัตถุประสงค์ในการตรวจ แตกต่างกันนะครับ สำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีความสะดวก คนละรูปแบบ ใครสะดวกตรวจเลยนะครับแล้วต้องรอพระก็อีกแบบหนึ่งใครสะดวก ฝากไว้ได้ใครสะดวกเช่าชั่วโมงเนี่ยเราจะแยกสถานที่เอาไว้ เพื่อให้ทุกท่านครับไปในเป้าหมายของตัวเองได้สะดวกที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับ เราดีใจอย่างยิ่งนะครับที่ พระสมเด็จนะครับได้เปิดเผยออกมา แต่แน่นอนครับพระที่ออกมาทุกวันนี้มีมากมีน้อยมีทันมีไม่ทันมีถึงมีไม่ถึง ผมถ้าเกิดพระถูกพิธีใช้คำนี้นะครับถูกต้อง แม้ว่าจะสร้างทีหลังหากใช้ผงสมเด็จนะครับเช่นผงวิเศษทั้งห้าซึ่งเชื่อว่ามีเก็บเอาไว้นะครับเรามาสร้างในพิธีสำคัญเนี่ยอันนี้ผมก็ถือว่าพระศักดิ์สิทธิ์ในเชิงอนุรักษ์ถือว่าทรงคุณค่า แต่ในเชิง การแบ่งแยกในเชิงประวัติศาสตร์เราก็ต้องแยกอย่างชัดเจนว่าโอเคพระชุดนี้น่าจะทันชุดนี้แท้แต่น่าจะไม่ทันหรือบางชุดน่าจะไม่แท้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งการตรวจทองครับเราก็สามารถดูได้ว่า ทองคำเปลวที่ปิดเนี่ยนะครับเป็นทองเก่าหรือก็เป็นทองใหม่ บางทีอาจจะเป็นพระเก่า แต่มาติดทองใหม่ก็เป็นไปได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดเพราะฉะนั้นการตรวจนั้นจึงจำเป็นจะต้องละเอียดนะครับเราจะมาเอา <coughs> เรียกว่าใช้ความ ประสบการณ์นะครับทักษะอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอก็จะต้องใช้องค์ประกอบทางวิทยาศาสตร์ทางเครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็ผลทางวิทยาศาสตร์ผลทางประวัติศาสตร์ยืนยันมาด้วย นะครับเพราะฉะนั้น นะครับผมจะขึ้นคลิปไปว่าเป็นบทสรุปนะครับในเรื่องของการเจอพระจำนวนมากนะครับบทสรุปนะครับตั้งสติก่อนสรุปเรื่องพระนะครับก่อนที่เดี๋ยวเราจะไปดูพระด้วยกันนะครับ นั่นนะครับ มีมากยิ่งดีครับตอนนี้มีหลายคนติดต่อมาแล้วด้วยให้ไปเปิดหีบด้วยนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆดูตามเหตุตามผลนะครับ ก็จะไปนะครับแล้วก็อาจจะต้องส่งกลับเข้ามาที่ lab เพราะว่าอุปกรณ์ที่พร้อมและสมบูรณ์ที่สุดนั้นอยู่ที่ lab ที่ เอ ดี Scan นะครับโดยที่ปัจจุบันที่บอกแล้วนวัตกรรมเราเลยไปถึงระดับ โลส แล้วนะครับ อาร์ โอ เอช เอส นะครับ ซึ่งเป็นการตรวจระดับสารปนเปื้อนนะครับแล้วก็ ตรงนี้แหละนะครับจะเป็นจุดที่สร้างความมั่นใจนอกจากนั้นตัว density นี่สำคัญนะครับเพราะว่ากว่าเราจะได้ข้อมูลมาเนี่ยเราเปรียบเทียบพระจำนวนมากทั้งทันและพระที่ไม่ทันจริงๆมีหลักฐานว่าไม่ทันจริงๆไปถึงพระใหม่ไปจนถึง พระที่เราต้องทดสอบทดสอบทดลองนะครับจากเนื้อปูนต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็อันหนึ่งนะครับอ่ะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นบทสรุปพูดคุยกันครับเดี๋ยวเราไปชมพระกันครับ พระที่ท่านเห็นนะครับสององค์ซ้ายมือเนี่ยเป็นวัดสตือนะครับ ขวามือเนี่ยเป็นเนื้อที่เป็นลักษณะวัดระฆังเนื้อจริงๆแล้วเป็นขาวงาช้างนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับวัดสตือก็จะเนื้อแห้งนะเห็นไหมครับ ด้านหลังมีหลายแบบนะวัดสตืออันนี้นะครับเป็นลักษณะแบบเพรียงหินนะครับมีลักษณะจุดรูพุนนะครับ แล้วก็บางองค์ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของกาบหมากนะครับอันนี้นะครับ ซึ่งกาบหมากก็จะมีกาบบางบ้างหนาบ้าง นี่คือลักษณะที่เราพบนะครับ ในพระสมเด็จพระกุวัสตรือนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ทรง ปรกโพซึ่งเราดูไปแล้วนะครับส่วนลักษณะของ ลักที่ติดจะมีลักษณะเป็นลักษณะเหมือนกับสีสนิมแดงนะครับแล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความพิเศษนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเน้นย้ำเรียกว่าธรรมเจดีย์แต่โอเคละหลายท่านก็เรียกว่าเป็นยอดขุนพลซึ่งยอดขุนพลนี่ก็มาเรียกทีหลังแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือคติธรรมอย่างองค์นี้ก็คือที่เห็นผมพูดเสมอก็คือเจดีย์นอนนะครับ ซึ่งรูปนี้พอเรียงปุ๊บเนี่ยให้กลับไปดูคลิปที่เคยทำพิมพ์ในช่องของผมก็ได้นะครับเป็นลักษณะของพระพิมพ์เจดีย์นอนจะมีอธิบายไว้แล้วนะครับ พูดถึงว่าสมเด็จพระจารย์โตนะท่านได้สร้างเจดีย์นอนไว้ที่วัดละครธรรมด้วยคติที่ว่านะครับ เจดีย์นะครับจะต้องมีสัญลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ อย่างน้อยก็เป็นพระธรรมนะครับซึ่งพุทธเจ้านะครับ พระองค์เคยตรัสกับพระอานนท์ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานะครับคือให้ธรรมะเนี่ยเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งครับแล้วก็จะมีพิมพ์นะครับที่เป็นลักษณะพระอยู่ในสามเหลี่ยมแล้วก็มีเจดีย์นอนพาดอยู่ข้างหน้าอยู่ที่วัดละครธรรมเนี่ย ซึ่งเราก็ดูว่าหน้าก็คือพิมพ์เจดีย์นอนแปลว่าตรงนี้เรียกว่าธรรมะเจดีย์ซึ่งสมเด็จพระอาจารย์โตก็เรียกอย่างนี้ครับเรียกว่าธรรมะเจดีย์แต่ว่าลักษณะของธรรมะเจดีย์แล้วมีฐานนะครับที่เป็นลักษณะข้างสิงสามชั้นเนี่ยซึ่งก็จะเป็นลักษณะของจุฬามณีเจดีย์นะครับซึ่ง ผมก็ได้เคยทำคลิปไปแล้วท่านสามารถไปดูได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะเนื้อที่เป็นลักษณะของวัดระฆังดูนะครับ นี่นะครับ เนื้ออันนี้เป็นลักษณะขาวงาช้างนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกล้องกำลังสูง นี่นะครับ นะครับ ข้างในนะครับจะขาวนะครับและผิวเนี่ยก็จะมี คืออันนี้เป็นลักษณะของเก็บแห้งไม่ได้อยู่กุน้ำนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่กลุ่มบางขุนพรหมด้วยนะครับ พระก็จะธรรมชาติมากนะครับ เนื้อเนี่ยขาวมันเงาเวลาเราส่องเนี่ยเราเหมือนส่องงาช้างเนี่ย ซึ่งเป็นจุดที่พระธรรมถาวรได้พูดเอาไว้นะครับ ด้านหลังนะครับ หลังนี่มีหลายแบบนะครับแต่เนี่ยเราจะเจอ รอยปูไต่นะครับเนื้อเป็นลักษณะเนื้อหนึกแกร่งเห็นไหมครับ นี่เจอหินดินหยกเขียวนี่เห็นไหมครับ สิบ เอ็กซ์ นี่ก็ดูได้นะครับ ประมาณหนึ่ง คือท่านเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะพกกล้องขนาดใหญ่ไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝึกทักษะก็ต้องมีทักษะตาเปล่า นะครับซึ่งตาเปล่าเนี่ยถามว่าพิมพ์เนี่ยเราก็ดูพิมพ์แค่พออยู่ในหมวดอยู่ในเขาอยู่ในกรณีที่สร้างเพราะฉะนั้นพิมพ์ก็จะมีรูปแบบต่างๆแต่ไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดว่ามีขีดนี้ตำแหน่งนี้แล้วคือใช่ดูสภาพผิวเพื่อให้เข้าใจนะว่าอยู่วัดไหนนะครับแล้วก็ดูเนื้อนะครับเนี่ยอย่างวัดสตือเนี่ยนะครับ ผุมีน้ำท่วมต่างๆนะแล้วเนื้อปูนเนี่ยก็จะแห้ง เนี่ยเราก็จะเจอคราบกลุ่มเหล่านี้นะครับ ที่องค์พระนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อนี่คือแห้งเลยนะครับ พวกคราบนะครับที่เกิดจากปูนนะ นะที่ออกมาที่ผิวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นส่วนด้านหลังนะครับนี่แห้งเลยนะครับ นี่เป็นร่องรอยลักษณะเพียงหินนะครับ จะต้องบอกลักษณะกลุ่มลักษณะนี้เป็นลักษณะที่หายากนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้อง ต้องมีทั้งหมด นะไม่มีก็ได้นะครับ ไม่มีก็ได้ นะครับ คุณสมบัติที่ผมทำนะครับหลายคนก็จะแบบเอ้ย แม่เหล็กแรงสูงนะครับอ่ะ นี่นะครับ วางให้เห็นเลยนะครับ จะได้ไม่เห็นมือผมด้วยนะครับอ่ะ นี่นะครับมีปฏิกิริยานะครับโยกมานะครับ ล้มอ่าอีกทีนึงนะครับ อืม นี่นะครับ ก็ สี่พันห้าร้อย เกานะครับอ่าตรงนี้อ่าลองดูด้านนี้ดูบ้างนะครับ อืมล้มมาเห็นไหมครับ แล้วถ้าใช้แม่เหล็กขนาดใหญ่จะได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องมาลองดูเพราะว่าได้บ้างและก็ไม่ได้บ้างนะครับอ่ะ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่บอกครับที่เราจะต้องวัดค่าเพราะว่ามีบางองค์ที่ยากจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ อันเนี้ย ไม่ได้นะครับเห็นไหม ใหญ่มากนะครับโชว์ให้ดูครับไม่มานะครับ เนี่ยแล้วบางคนบอกทำไมผมตรวจแม่เหล็กแล้วไม่เจอ ก็ ก็ถ้าข้ามไม่ได้ครับก็ไม่ได้ก็ต้องมีมาตรฐานก็ต้องวัดนะครับเพราะเราลองมาหมดแล้วนะครับเอาด้านเดียวกันนะครับ กับแม่เหล็กแรงสูงอ่ะ เนี่ย แม่เหล็กขนาดใหญ่เลยนะครับอ่ะ ครับอ่ะ อันนี้พอมีปฏิกิริยาอยู่อันนี้อันนี้ได้ เห็นไหมครับ เออมันก็ไม่ได้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะมาเป็นตัวนี้นะครับเราทดลองมาเยอะมากแล้วนะครับลองมาเยอะแล้วนะครับ กว่าจะได้มาตรฐานต้องบอกทุกท่านว่าไม่ได้มาง่ายๆนะครับ เราก็ต้องทำหลายอย่างนะครับที่ได้มาใช้องค์ความรู้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละคือสิ่งที่อยากจะแชร์ให้กับทุกท่านนะครับเดี๋ยวลองดูกล้องกำลังสูงดูครับกับพระทั้งสององค์นี้นะครับ นี่นะครับดูที่เป็นวัดระฆังนะครับ อ่าเวลาดูนะครับสิ่งที่ต้องเจอมีอะไรครับ นะพระซุ้มกอกำแพงเพชรเนี่ยก็คือจะพระซุ้มกอก็จะเนื้อออกสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าพระลักษณะนี้ผิวเนี่ยน่าสนใจครับเพราะว่าเป็นลักษณะแบบงาช้างนะครับ เวลาเราส่องเนี่ยผมจะพูดเสมอเราจะเจอกลุ่มที่เป็นลักษณะผลึกนะครับ อ่าส่วนเส้นกลุ่มเหล่านี้ที่เหมือนเส้นเกษาผมตอบไม่ได้นะครับ ว่าเป็นของท่านใดนะครับเราก็พูดอันนี้เราพูดเท่าที่เราเห็นนะครับวันนี้เราจะไม่ได้เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ที่เป็น โลนนะเพราะว่าผม ดูที่บ้านนะครับนี่คือดูที่บ้านที่ท่านเห็นฉากนี่คือที่บ้านนะครับไม่ได้ที่เอลิสแกนนะครับ เนี่ยลักษณะนะครับ ผิวเนี่ยมีลักษณะคราบนะครับที่มีการ ชุบนะครับ หรือใส่เวลากดพิมพ์เนี่ยนะครับปกติเนี่ยผมที่ลองดูนะเราก็จะอาจจะมีเอาน้ำมันตังอิ้วทาที่แม่พิมพ์นะครับส่วนผ้าก็จะมีผสมพวกกลุ่มผงเกสรต่างๆเพื่อให้กดแล้วไม่ติดพิมพ์นะครับก็จะมีมาอยู่ที่ผิวนะครับอันนี้เราจะเจอนะครับผงตะไบทองเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับเห็นไหมครับผมก็จะให้ดูอันนี้กลุ่มที่เป็นวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นนะครับเป็นลักษณะเป็นเม็ดทองนะครับผมจะเรียกแบบนี้แต่จริงๆนี่คือเป็นผงตะไบทอง นะครับให้เห็นจากนั้นนะครับจากนั้นอ่ะ นะครับก็จะมี นี่นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มพระซุ้มกอที่อยู่ข้างใน นะครับส่วนใหญ่ที่เจอนะครับผิวเนี่ยจะมันนะครับจะมันจะไม่มีลักษณะที่แห้งเหมือนกับอิฐที่เพิ่งแตกจะไม่มีนะครับ แล้วก็นี่ผนัง เราก็จะอาจจะมีเจอกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กด้วยนะครับว่ามี ในด้านหลังเมื่อกี้เราดูด้วยกล้องเนี่ยเราพบอะไรครับเราพบ เวลาดูนะครับ พระเนี่ย ถ้าหากเราดูแบบ ขยายลึกๆเนี่ยจะเหมือนลักษณะพื้นหินอ่อนผิวจะไม่เป็นผงนะครับ จะเหมือนแล้วก็จะสวยนะครับในลักษณะของผลึก นะครับที่เป็นประกายต่างๆอันนี้จะพบในพระกลุ่มเนื้อที่เป็นหนึกแกร่งนะครับ แต่ว่าลักษณะผลึกแนวนี้นะครับหากเราไปดูอีกองค์หนึ่งที่เป็น นะครับวัดสตือนะครับเราก็จะไม่เจอนะครับไม่เจอ แล้วเราจะบอกว่าไม่แท้ก็ไม่ได้ เพราะพระเป็นแบบนี้แล้วก็จะแห้งนะครับ <coughs> โดยที่มีทั้งคราบ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มน้ำอ้อยเคี่ยวผงเกสรลักต่างๆที่เคลือบอยู่ที่ผิวเนี่ยเราจะไม่เห็นความมันเงาเลยซึ่งอันนี้ต้องดูเป็นนะครับ ต้องรู้ด้วยว่าวัดไหนนะครับแต่เราจะเห็นธรรมชาติว่าปูนเป็นลักษณะนี้แตกระแหงนะครับเวลาดูละเอียดละเอียดมันจะแตกเหมือนรากผักชีนะครับ ถามว่า เราเจอส่วนสำคัญไหมอ่าเนี่ยกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กเรามีเจอนะครับ พระซุ้มกอก็มีอยู่นะครับในนี้อ่านี่ไม่ใช่พระซุ้มกอนี่เป็นแร่เหล็กนะครับ ผงตะไบทองก็มีนะครับก็ต้องหา เพียงแต่ว่าในแต่ละกลุ่มก็จะหายากหน่อยเพราะเนี่ยเราต้องละเอียด ในสิ่งเหล่านี้นะครับข้อมูลสิ่งที่ทำเนี่ยจะต้องมีเยอะพอสมควรนะครับจึงจะสรุปมาได้ในด้านหลังนะครับ เราก็ดูกันไปแล้ว นะครับแล้วก็มีพบกลุ่มที่มี ลักษณะละเอียดของพระเนื้อซุ้มกอกำแพงเพชรต่างๆนะครับมีอยู่นะครับเห็นอยู่ แต่ละเอียดมากนะครับ ละเอียดมากนี่ก็ใช่ เห็นไหมครับจุดตรงเนี้ยด้วยความละเอียดขนาดนี้นะครับโอกาสที่จะ ปลอมเนี่ยมันยากนะครับว่าละเอียดแล้วแล้วอันนี้เราละเอียดกว่า สิบเอ็กซ์ แล้วนะครับแล้วเราก็เจอนะครับ นี่นะครับแต่ว่าเนื้อเนี่ยนะครับเป็นเนื้อวัสตือนะครับตรงนี้ ก็จะแห้ง เราก็จะไม่เจอลักษณะมันเงานะครับไม่เจอลักษณะผลึกที่คนบอกต้องมีแคลไซต์เนี่ยต้องดูเนื้อด้วยนะครับงั้นพระ นี้ก็อีกแบบหนึ่งพระในหีบก็อีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับโดยสรุปนะครับ เราจะเห็นได้ว่าหลักการเวลาเราดูนะครับเราต้องมีความเข้าใจครับผมเชื่อว่าตลอดเจ็ดร้อยคลิป ที่ผ่านมานี้เนี่ยมีพระที่มีความหลากหลายครับและท่านไหนที่ดูตามมาโดยตลอดท่านจะเห็นความแตกต่างและเห็นการพัฒนาการอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆมาเรื่อยๆนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเรา ต้อง อิงตามเหตุผลเหตุปัจจัยนะครับ ไม่มี จุดใดที่ตายตัวสาเหตุเพราะว่าพระสมเด็จสร้างหลากหลายเนื้อหลากหลายวัดหลากหลายวิธีการ งั้นเราจะต้องเอาทุกอย่างมาประมวลผลครับ แล้วที่มันความเป็น เอส ดี Scan ที่ทำมาตรฐานคือเรามีเกณฑ์มาตรฐานรอไว้อยู่ ท่านดูแล้วท่านรู้เลยเออนี่อยู่ในจุดนี้นี่อยู่ตรงนี้นี่อยู่เข้าตรงนี้เข้าเกณฑ์นี้เข้าเกณฑ์นี้ นะครับมันมีเกณฑ์ของมันอยู่ มีรายละเอียดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ทำให้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ และมั่นใจได้ด้วยตัวเอง นะครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแลบทำอะไรมาเพื่อแบบทุกคนต้องโหผมต้องเป็นตัวชี้วัดไม่ใช่นะครับเราเลยจุดนั้นไปแล้วไปอยู่ในจุดเชิงอนุรักษ์อยากให้ทุกคนนะ ได้มีองค์ความรู้เปิดใจลองศึกษาดูนะครับทุกอย่างมีเครื่องมือให้ใช้นะครับแล้วก็ วิเคราะห์ด้วยตัวเองไม่ต้องเสียเวลาเดาไม่ต้องนั่งเทียนนะครับไม่ต้องจินตนาการ <coughs> มีกระบวนการมาให้ท่านก็ลองตรวจรู้ด้วยตัวเองเลยครับลองดูในตรงนี้มีไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับหลายคนเนี่ย ที่มีผ้าที่เก่าเก็บมานานแล้วมาดูห้อยติดตัวมาเขายังตกใจเลยทำไมแม่เหล็กดูดได้ เป็นของตั้งแต่ปู่ ให้พ่อพ่อให้ลูกอยู่ในครอบครัวมาเกินร้อยปีนะครับ ทำไมมี สิ่งเหล่านี้นะครับก็คือสิ่งที่เราได้พยายามทำเพื่อให้ท่าน ได้พบกับ พระสมเด็จ ที่เป็นของแท้ ที่เป็นของที่ทรงคุณค่า แต่จะมีมูลค่าเท่าใดนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะการดูให้มีมูลค่า ถามว่าที่ดูแบบนี้นะครับยิ่งคนดูภาพมาเยอะนะครับเขาพูดได้อันนี้ผมก็ว่าเหมือนกันเหมือนกันมันทำได้ครับมันบอกได้ เจอแบบนี้เหมือนกันแต่ราคาถ้าท่านอยากจะรู้ว่าทำไมราคาแตกต่างกันต้องไปเรียนเรื่องการตลาด การตลาดมันมี สี่ พี Price Place Promotion ใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ Product นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือว่ามันคือ สี่ พี ท่านก็ดู Product มีแล้วนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จ Price เดี๋ยวเราดูก่อน Promotion จะทำยังไง ประชาสัมพันธ์ยังไง สร้างกระแสยังไงให้มีนะครับ สถานที่อยู่ตรงไหน วัดนี้กับวัดนี้ราคาต่างกันเห็นไหม Place วัดนี้สถานที่นะครับ มันคือนี่ก็แล้วแต่นะ มันเป็นกลไก เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คนที่ศึกษาการตลาดมาศึกษาได้ แต่ถามว่า ทำไมผมไม่เอามาใช้นะครับ ผมก็ เป็นเชิงอนุรักษ์อยากให้ทุกท่านได้เรียนรู้มากกว่านะครับ ส่วนเรื่องนั้นมัน แล้วแต่ความพึงพอใจนะครับ ซึ่งผมก็พูดเสมอครับ แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละท่านเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณที่เก็บ ท่านนะครับ ได้ติดตามเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เอามาสรุปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ